สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะ และในวันนี้เราก็อยู่ใน Terran Mirror Match กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะใน map Ghost River นะ โอ้ขออภัย Ghost River LE นะ โดยเราอยู่กับคุณออเตอร์นะฮะจาก clan IMS นะฮะเป็น Terran สีแดงนะที่ฝั่งซ้ายบนนะครับ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับ คุณ Nova Strike นะจาก clan อะไรนี้ XLNT นะฮะเป็น Terran สีน้ำเงินนะฮะอยู่ที่ฝั่งขวาบนนะครับ ใช้ skin Command Center Classic ด้วยนะ โอ้ แต่ว่า decal นี่เป็นสัญลักษณ์ Protoss นะ <laughs> อ่ะ แมตช์นี้ก็เป็นแมตช์ Diamond เจอ Diamond นะฮะ ผู้เล่นระดับฝีมือดีนะฮะอยู่ในลีก Diamond ก็คือ rank Diamond นั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้เขาทำอะไรในฝั่งสีน้ำเงิน อู้ Proxy Barracks นะฮะ โอ้แล้วมา Proxy ไว้กลาง map ซะด้วยนะครับผม ยังไงครับ Double Barracks ว้าว ฝั่งสีแดง แต่ scout เจอไหมฮะเนี่ย นี่น่าสนใจนะ ดูกันต่อไป ตอนนี้ฝั่งสีแดงก็ สร้างทำเอ๊ะ เดี๋ยวนะทำไมสร้าง barrack ตรงนี้แปลกๆนะเนี่ย barrack Supply Depot ตรงนี้ ปกติฝั่ง Terran มักจะมาสร้างปิด ramp นะ ยังไงล่ะครับเนี่ย แต่ว่าออก โอ้โห double gas ตั้งแต่ช่วงต้นเกมนี้เลย อาจจะเล่น mech นะฮะ ดูทรงแล้ว โอเค ฝั่งสีน้ำเงินก็กำลังตามมานะฮะ ตอนนี้ barrack ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ฝั่งสีแดงว่าไงครับ เสร็จปุ๊บเปิดเป็น Marine ก่อนเลยนะ set waypoint ไว้ที่แนวแร่นะฮะ ทำไมไปเซตไว้ตรงนั้นนะครับเนี่ย Supply Depot โอเค Factory ต่อเลยนะฮะ แล้วก็ Command Center ก็อัปเกรดเป็น Orbital Command กำลังมาแล้วนะฮะ อันนี้เป็น skin คลาสสิกเผื่อใครไม่เคยเห็นนะฮะแอนิเมชันตอนแปลงร่างนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ โอเค แล้วว่าไงฮะ ฝั่งสีน้ำเงิน barrack เสร็จปั๊บกด โอ้โห Reaper 1 2 3 4 กดมา 4 ตัวเลยนะฮะ สร้างออกมาพร้อมกัน 2 ตัวนะ น่าสนใจนะครับ จะเล่นเช่นไรเอ่ย แล้วฝั่งสีแดงนี่เขาก็ยังไม่เห็นนะ ฝั่งสีแดงไม่ scout เลยนะครับ เน้นสร้างฐานก่อนนะฮะจังหวะนี้ Factory Double Factory ตรงนี้ Supply Depot โอเค มาสร้างไว้ตรงนี้เผื่อเปิดVision นะ โอเค barrack ลงมาตรงนี้ ต่อเป็น Reactor แล้วตรงนี้สร้าง Reactor ไว้ปั๊บเพื่อที่น่าจะเผื่อไว้ให้ Factory ไปเทียบนะฮะไปเชื่อมต่อไปเทียบท่าประมาณนั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้ Factory นี่กดเป็นอะไรนะ ไซโคลนออกมาก่อนนะฮะโอ้เป็น Factory หลังนี้นี่เองนะฮะโอเค Supply Depot เพิ่มเติมนะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินไว้ฮะ Reaper มาแล้ว 3 ตัว 4 ตัวนะครับ เคลื่อนทับเลยไหมครับ เคลื่อนเลยนะฮะ มันกระโดดขึ้นมาตรงนี้ได้นะฮะแต่ว่าฝั่งสีแดงนี้ยังไม่เห็นนะ ยังไงครับเข้ามาแล้วเจอไซโคลนนะครับผม snipe เข้าไปที่ไซโคลน Reaper แตกหนึ่งไซโคลนก็แตกตามไปนะฮะตอนนี้ไหลเข้ามาที่แนวแร่แล้วนะครับฝั่งสีแดงยังไม่มีอะไรไว้กันบ้านเลยนะครับผมโอ้โหไซโคลนคันเมื่อกี้ก็บึ้มไปแล้วด้วยนะฮะกำลังกดมาเพิ่มอีก2คันนะจะทันไหมครับเนี่ยคิดว่าทันอยู่นะแต่ว่าคนงานแล้วไม่ดึงคนงานหนีด้วยนะ แต่จะว่าไปแล้วหนีก็น่าจะหนีไม่รอดนะ Reaper บุกเข้ามาสักขนาดนี้นะครับโยนระเบิดเข้าไปอีกนะฮะ knock down ครับผมบึ้มบึ้มอย่างนี้เลยนะเรียบร้อยครับไซโคลนมาปุ๊บ Reaper วิ่งหนีตายขึ้นมาด้านบนนะโดนไซโคลน lock on แตกไปหนึ่งนะฮะ แล้วยังไงครับโอ้โห มา4เหลืออยู่2นะฮะจังหวะนี้ โอ้ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างดีเลยนะฮะเพราะว่าตัวเก็บแร่นี่เหลืออยู่แค่2 3 4 5ตัวนะฮะ เหลือคนงานอยู่แค่5คนนะเก็บแร่อยู่2นะฮะโอ้โหเราไม่ได้กด ไม่ได้กดคนงานมาด้วยไม่ได้กดสร้าง SCV นะฝั่งสีแดงเรียบร้อยฮะ จังหวะนี้โอ้โห เป็นการ proxy barrack ที่ดุเดือดมากนะฮะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับสร้างเป็น Tech Lab นะฮะอาจจะเป็น Marauder ก็ได้นะตรงนี้ Factory กับ Barrack เพิ่มเติมนะครับกำลังลง base 2อยู่เลยนะฝั่งสีน้ำเงิน อย่างสบายใจเลยนะครับตรงนี้ยังไงครับฝั่งสีแดงสแกนดูเลยนะฮะเปิด map แล้วยังไง สีน้ำเงินคุณโนวาสไตรถอยก่อนนะฮะจังหวะนี้ ส่วนตรงนี้ base 2ก็กำลังจะเสร็จนะฮะ โอเค Factory เสร็จแล้วนะครับฝั่งสีน้ำเงินนะฮะต่อเป็น Tech Lab นะครับผม น่าจะเล่น Siege Tank นะดูทรงแล้ว ตรงนี้ว่าไง barrack เสร็จปั๊บตรงนี้ต่อมาเป็น Starport นะฮะแล้วก็มีการปะทะกันบริเวณกลาง map นะครับฝั่งสีแดงมาเจอพอดีนะฮะจ้าเอเรียบร้อยครับผม บึ้มไปแล้วนะฮะผมว่าหนีไม่ทันแล้วครับโอ้โห Marauder เอาอะไร มาหนีได้ทันนะฮะจังหวะนี้เจอล้อมหน้าล้อมหลังขนาดนี้เรียบร้อยครับ barrack แตกแน่นอนฮะ ตรงนี้ทันไหมครับทันไหมทันไหมทันไหมไม่ทันนะฮะโอ้โหบึ้มไปแล้วนะฮะเรียบร้อยครับผม ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินจะเล่นยังไงฮะอยู่ในบ้านมีอะไรบ้างในบ้านมีแค่ Reaper อยู่3ตัวนะฮะ ตรงนี้กำลังกด Siege Tank ออกมาอยู่นะครับมี Marine ออกมาแล้วนะโอ้ Marine skin classic ด้วยนะแต่ตอนนี้ฝั่งสีแดงก็ไหลเข้ามาที่หน้าบ้านแล้วนะครับยก supply ขึ้นนะฮะ ปิดทางเข้าเรียบร้อยครับผม ผมว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่อาจจะแพ้ก็ได้นะฮะ เจอไซโคลนเข้าไปสักขนาดนี้นะฮะไซโคลนช่วงต้นเกมนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้าง OP นะฮะ ถ้ากันไม่ได้นี่ก็คืออย่างที่เห็นนี่นะเรียบร้อยโอ้โหแล้วจะมารุม snipe Siege Tank แต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินดึง SCV เข้ามารุมซ่อมก่อนนะฮะโอ้โห ตรงนี้ว่าไงสีน้ำเงินส่ง SCV ไปไล่จิ้มไซโคลนอีกอ้าว Siege Tank บึ้มไปแล้ว นะฮะโอ้โหแล้วสีแดงเขาก็มาเติมอีกนะฮะมีมาอีกไหมยังไม่มีนะ ยังไม่มียังไม่มาแล้วตัวเก็บแร่เอ้าเฮ้ยฝั่งสีแดง all in นะฮะ ไม่มีคนงานด้วยนะครับเรียบร้อยครับผมโอ้โห Nova Strike กดยอมแพ้ไปแล้วนะฮะชัยชนะได้ตกเป็นของคุณออเตอร์ฝั่งสีแดงนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะและนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ